ไม่ต้องสุขให้เหมือนดั่งใครเขา จงสุขเอาเท่าที่เราจะสุขไหว ทุกสุขนั้นใช่ว่าอยู่ที่ใคร จงคิดบวกเอาไว้แค่นั้นพอ สวัสดีค่ะ หนูจีจี้นะคะ วันนี้หนูก็จะมาพูดถึงวิธีการดูแลสุขภาพกาย สุขภาพจิต แบบผู้เชี่ยวชาญที่ไม่มีใครจ้างหนูมานะคะ
แก ช่วงนี้แกเป็นอะไรเหรอ เห็นแกดูเครียดๆจัง
ไม่เป็นไร เราโอเค โอเคแบบ
คำว่าไม่เป็นไร บางทีมันเป็นสัญญาณเตือนนะ
แกแกแก แกแอบมาหลับในเวลาเรียนอีกแล้วใช่ไหม
คือเมื่อคืนเราทำการบ้านจนดึก เวลานอนก็เลยมีน้อย
พักนะคะ พักบ้าง เพราะสมองของคุณไม่ใช่เซเว่นอีเลฟเว่นค่ะ
แกแกข้อนี้ทำยังไงเหรอ
ก็ต้องเอาตัวนี้มาบวกกับตัวนี้แล้วก็ไปหาตัวนี้ไง
อีกอีกทีดิ
อย่าทำตัวเป็นฮีโร่ในโลกที่ไม่มีใครให้เหรียญคุณ
เฮ้ย แกจะทำอะไรอ่ะ
หนังสือเราตก เราแค่จะลงไปเก็บหนังสือเฉยๆ
ฉันก็คิดว่าแกจะฆ่าตัวตายสักอีก
จะบ้าเหรอแก
ใช่ค่ะทุกคนชีวิตเรามีคุณค่ามาก จะคิดหรือทำอะไร ก็ขอให้มีสติและเห็นคุณค่าในตัวเอง สุขภาพกายสุขภาพจิต ก็เหมือนแบตโทรศัพท์ ไม่ต้องรอให้ถึง 1%แล้วค่อยชาร์จ พักบ้าง หัวเราะบ้าง ออกกำลังกายบ้าง กินอาหารที่ดี มีประโยชน์ หากิจกรรมที่ทำแล้วมีความสุข และหากมีปัญหาก็แค่เปิดใจคุยกับคนที่คุณไว้วางใจได้